อาทิตย์นี้นะคะพี่อยากจะท้าทายน้องๆท้าชวนน้องๆที่จะแบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้ากับผู้อื่นหรือพูดง่ายๆก็คือการเล่าคำพยานชีวิตของน้องนั่นแหละค่ะให้กับคนอื่นฟังว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทำอะไรในชีวิตของน้องและน้องได้รับการเปลี่ยนแปลงยังไงและน้องมีความหวังใจยังไงพี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนมีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้าในค่ายแล้วมันเหมือนกับถูกจุดไฟในหัวใจขึ้นมาเมื่อเราได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณเราขึ้นมาเรารักษาความบริสุทธิ์จำพระพระของพระเจ้าเราก็พร้อมที่จะออกไปลุยแล้ววันนี้พี่ท้าทายอยากท้าทายท้าชวนน้องๆทุกคนนะคะที่จะประกาศข่าวประเสริฐหรือเป็นพยานเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับคนฟังสำหรับอาทิตย์นี้นะคะก็คือน้องสามารถเป็นพยานกับคนสามคนหรือถ้ายังไม่รู้ว่าเราจะประกาศข่าวประเสริฐยังไงวันนี้พี่มีเทคนิค how to ประกาศข่าวประเสริฐและพี่จะแบ่งปันในประสบการณ์ที่พี่ เริ่มประกาศแล้วก็เห็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำผ่านชีวิตของพี่นะคะในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกนะคะที่พูดถึงฤทธิ์เดชแห่งข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด และอาจารย์เปาโลยังบอกนะคะว่าฉวยโอกาสที่จะประกาศข่าวประเสริฐทุกที่ทุกทางถึงแม้มันไม่มีโอกาสนะคะเราก็หาทางที่จะประกาศข่าวประเสริฐเมื่อน้องเริ่มต้นที่จะทำน้องจะเห็นฤทธานุภาพของข่าวประเสริฐนะคะที่จะถูกขยายถูกเพิ่มเติมและเพิ่มพูนเข้ามาด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้าในชีวิตในคำพยานของเราเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ใช่ไหมคะพระเยซูบอกสาวกว่าให้ไปรอที่ห้องชั้นบนและเวลานั้นเขาได้รับพระราชทานฤทธิเดชทุกคนก็อธิษฐานร้อนรนพี่เชื่อว่าน้องๆมาค่ายก็จะมีประสบการณ์แบบนั้นใช่ไหมคะแล้วก็ในข้อความนั้นบอกว่าให้เราประกาศข่าวประเสริฐเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างทรงพลังใช่ไหมคะและการที่จะประกาศอย่างทรงพลังได้ยังไงเรามาฟังเลยพี่ทำแบบนี้ค่ะพี่อธิษฐานกับพระเจ้าอดอาหารอธิษฐานแล้วบอกพระเจ้าว่าอยากให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเราเพื่อที่จะเข้าไปแตะต้องคนอื่นหรือคนที่เขาเดือดร้อนเขามีบาดแผลหรืออะไรที่เราจะเอาความรักของพระเจ้าไปแบ่งปันเขาพระเจ้าจะนำชื่อคนเหล่านั้นนะคะเด้งขึ้นมาในหัวของเราเลยแล้วก็บางครั้งนะคะหน้าของคนคนหนึ่งก็จะลอยเข้ามาให้เราอธิษฐานเผื่อแล้วเราก็อธิษฐานต่อไปว่าขอพระเจ้าจัดเตรียมวันเวลาที่เราจะประกาศและเป็นพยานโดยไม่ใช่ความสามารถของเรานะคะให้สิ่งที่เราพูดออกไปเป็นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานผ่านเราแตะต้องคนคนนั้นและมันได้ผลค่ะครั้งหนึ่ง ตอนที่พี่นั่งอยู่ในห้องนมัสการแล้วก็พี่อธิษฐานกับพระเจ้าค่ะพระเจ้าเร้าใจให้ไปหาคนที่พิการเจ็บป่วยเดินไม่ได้เราก็ไปบอกทีมสำรวจว่าให้ไปสำรวจกลุ่มคนกลุ่มนี้ทันทีที่เราเริ่มประกาศนะคะเราไปถึงที่แห่งนั้นปรากฏว่าในหมู่บ้านแห่งนั้นมีคนที่เดินไม่ได้จริงๆค่ะแล้วเราก็รู้เลยว่านี่คือการรับรองนี่คือการทรงนำของพระเจ้ามาระโกบทที่สิบหกนะคะตั้งแต่ข้อสิบห้าเป็นต้นไปพระเยซูได้พูดกับสาวกของพระองค์ว่าพระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่าพวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนย้ำนะคะทุกคนเลยนะคะใครเชื่อและรับบัพติศมาก็รอดแต่ใครไม่เชื่อจะต้องถูกลงโทษมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่นคือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเราพวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆพวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่าถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆมันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขาและพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรคและพระเยซูยังบอกนะคะว่าพระองค์จะทรงอยู่กับสาวกตลอดไปจนกว่าจะสิ้นยุคเมื่อพระสัญญาของพระเจ้าได้พูดไว้ชัดเจนเรามั่นใจในถ้อยคำของพระเจ้าและสิ่งที่เราไปถึงนะคะพี่ก็พูดพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะบอกว่าพระเยซูมาทำอะไรกับชีวิตของเราเราได้รับการไถ่บาปใช่ไหมคะพอแบ่งปันเรื่องนี้พี่ก็ถามว่าเขาอยากจะต้อนรับพระเจ้าไหมหลายๆคนชีวิตเขามีปัญหาเมื่อเราพูดเรื่องความเชื่อความหวังในชีวิตที่พระเจ้าจะรักษาเขาเพราะว่ามีคนเดินไม่ได้ใช่ไหมคะเขาก็ยินดีที่จะต้อนรับและอนุญาตให้เราอธิษฐานเราก็วางมืออธิษฐานแบบที่พระคัมภีร์พูดไว้นะคะเมื่อเราเริ่มต้นวางมืออธิษฐานมันก็ไม่มีสัญญาณว่าเขาจะลุกขึ้นมาเดินได้แต่เรามั่นใจว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ได้สัญญามีผู้เชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่นใช่ไหมคะมีคุณยายในหมู่บ้านแห่งนั้นอายุหกสิบห้าปีไม่เดินมา สี่ห้า ปีแล้วค่ะมีพี่น้องคริสเตียนที่มาช่วยหาอาหารมาช่วยดูแลปฏิบัติคุณยายแล้วก็อธิษฐานเผื่อคุณยายมาเนิ่นนานมากและพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของพี่น้องคริสเตียนท่านนั้นโดยส่งเราซึ่งเราอธิษฐานกับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าก่อนที่จะเดินทางมาหมู่บ้านแห่งนี้ในเวลานั้นเราไม่ได้สงสัยนะคะและสิ่งที่เกิดขึ้นคุณยายท่านนั้นลุกขึ้นมาเดินได้ในวันนั้นเลยพระเจ้าได้สถิตอยู่ท่ามกลางเราและพระเจ้าได้สำแดงความอัศจรรย์ของพระองค์ให้ตาเราได้เห็นพอเราเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ย้ำให้เรามีความมั่นใจในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐและน้องเชื่อไหมว่าจากพี่เป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดอะไรยังไง เมื่อเราเริ่มทำแบบนั้นนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ก็จะนำเราให้รู้ว่าแต่ละคนที่เราจะเข้าไปหานั้น เราจะพูดอะไรกับเขา ทุกคำพูดที่ไหลล้นออกมานั้นคือ พระเจ้าปรารถนาที่จะรักษาเขาและแตะต้องสัมผัสชีวิตของเขา พี่ตื่นเต้นมาก ไม่ใช่ตื่นเต้นที่จะได้ประกาศ แต่ตื่นเต้นที่จะเห็นสิ่งที่พระเจ้าทำผ่านชีวิตของเรา ข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชฤทธานุภาพ ดังนั้นแล้วมันสำคัญว่าทำไมเราจะต้องอธิษฐานใช่ไหมคะ อดอาหารอธิษฐานนมัสการส่วนตัว เพราะเราไม่อยากจะแค่เล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่ถูกฆ่าตายให้กับคนอื่นฟัง แต่เรากำลังกล่าวพระนามพระเยซูที่ทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นจริง ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงสถิตอยู่กับเราตลอดไปจนกว่าจะสิ้นยุคที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ ที่ผ่านมาเราอาจจะประกาศแล้วก็ไม่มีคนเชื่อไม่เป็นไรค่ะ พี่หนุนใจและท้าทายเราให้ทำสามอย่างนะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะหนึ่งปรึกษาพระเจ้าอธิษฐานว่าพระเจ้าจะนำเราไปประกาศกับใคร อดอาหารอธิษฐานได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ขอพระเจ้านำเรา ชวนเขามานมัสการกับเราหรือมาศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกัน พูดถึงความหวังว่าพระเจ้ามีความหวังพระเจ้าเป็นใครสำหรับชีวิตของเรานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอธิษฐานเผื่อเขาค่ะทำเพียงเท่านี้หลังจากนั้นพระเจ้าจะเพิ่มเติมเพิ่มพูนและรับรองการงานด้วยฤทธิ์เดชฤทธานุภาพแห่งข่าวประเสริฐ ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆนะคะ สวัสดีค่ะ